อ่ะอันนี้หลุด
ตัวเนี้ยหลุด
แล้วก็กุญแจติดอยู่ตรงนี้ นี่พอดีลูกน้องมามาทำให้เมื่อกี้ แล้วก็ถังแก๊สหายไปหนึ่งใบในนี้
แล้วในนี้มีมีอะไรหายมั้งครับ
นี่ มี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 ถังแก๊สลูก
ถังแก๊สเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะเข้ามาได้ค่ะ
เข้ามาเลยครับเข้าไปได้เลย
นี่ค่ะตรงนี้มันจะตั้งอยู่ตรงนี้ มันจะตั้งอยู่ตรงนี้ อันนี้เพิ่งเติมทางนี้ แต่ทางนู้นไม่มีแก๊สมันไม่เอา
อืม
เนี่ย มันต้องใส่ทองแดง
โอ้
อ๋อนี่หัวก๊อกด้วยเหรอ
ใช่ครับปกติจะมีหัวก๊อกทุกอันเลย
เออไม่ได้เห็นนะ
หัวก๊อกเอาไว้เพื่อหรือว่าไม่ได้
บ้าจริง
มันจิ้มหลังโรงเรียน
โอ้ฉันสังเกต
เฝ้าเหรอ
มีแต่ครูผู้หญิง
มีแต่คณะผู้หญิงพันโลง
พานโรงอ๋อไม่มีพานโรง
ไม่มี
ไม่มีพัน
มาดู
ค่ะ
โลงออกลาออกไปแล้วครับเขาไม่อยู่แน่นอนอยู่เขาก็ไม่เคย
ใช่ไหม อ๋อ
มันก็
มันที่เอาไปขาย
เข้าไปห้องน้ำแล้วคราวนี้ก็ยังพูดกับเขาอยู่เลยว่าไฟเกินนี่ใครมาสูบบุหรี่ในห้องน้ำยังพูดอยู่เลยนี่
ได้เขาเอามาเขาเอามานะไม่ใช่มาในโรงเรียน บ้าที่ค่ะที่ว่า
มันรอยแกะนี่เห็นไหมมันจะถอดอะไรไม่รู้เนี่ย
เออมันจะทอดเอาอะไรจู้แล้ววะเนี่ย
เนี่ยรอยมันแกะ
อ๋อถอดหมดเลย
มันตัดตัวนี้ออกมาเพื่อจะเอาทองแดงนะ
เอาทองแดงท่อแอร์เหรอ
ทองแดงท่อแอร์ตรงนู้นน่ะทั้งหมดที่เอาไปอ่ะสี่ห้าเครื่อง
ครับ ทั้งหมดห้าตัว
ห้าตัวแล้วห้องธุรการด้วย
ครับผอมาเห็นตอนกี่โมงครับผอ
ก็ผมมาเห็นตอนบ่ายสามโมงเนี่ย
บ่ายสามโมง
บ่ายสามเกือบจะสี่โมง
แต่ครูเขาเข้ามานี่น้องเขาเข้ามาแต่เขาไม่ได้
ล่อมแล้วแต่
บ่ายสามกว่าอันนี้
เดินมาดูตรงนี้
ไม่ไม่
เขามาช่วงเช้า
อ๋อแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่เอ่อถัง
อ่าใช่ใช่
ห้องสมทีแรก
แก๊ส
นึกนึกว่ามีแต่ถังแก๊ส
เป็นถังแก๊สอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วผมเดินมาตรงนี้ผมถึงเห็นตรงนี้แล้วก็ไปคิดว่าเป็นห้องธุรการด้วย
และหัวก็ก็เพิ่งเห็นเมื่อ้กี้พร้อมกันอีก
โอ
อ่าเนี่ยผม
นะ
แต่ผมมาเห็นแค่ว่าทุยบุหรี่อะอยู่ในห้องน้ำครู
ก็ไม่ได้ คิดว่ามันไม่น่าจะเอา
ผมเห็นแค่ทุยบุหรี่อยู่ในห้องน้ำครูอย่างเดียว
มันต้องเอา
ครับ อืม
ไปรื้อที่โต๊ะผมด้วย
อ๋อหรือ
มันรื้อตามโต๊ะหมดแต่มันนึกว่าน่าจะมี
หรือโต๊ะผอด้วย
อ่ารื้อโต๊ะด้วย
แต่ว่าของผอมีอะไรหายไหมครับ
ไม่ไม่มีเพราะผมไม่ได้เอาของอะไรนั่นไว้แต่รอยรอยรื้อว่านั่นนั่นตามเก๊ของ
ไม่มีอะไรหายนะ หอม อืม แต่พอ
ของปูนี่ไม่ไม่รู้
ผอไม่ได้เอาของมีค่าไว้
ไม่มีไม่มี
ครับครับครับ
ทุกทีบางทีครูต้อยนะลืมตังค์ไว้เป็นหมื่นๆเลยตังค์เด็ก
อ่า
อืม
นั่นแหละถึงบอกผมผมเคยผมเคยกำชับถามดิบอกกำชับ
ไม่รู้ยายต้อยไว้อะไรบ้างเปล่าวะ เขาเป็นการเงินโรงเรียนด้วยแต่ถ้าไม่เอาตังค์ไว้แล้วตัวแยะ
อ่า โทรถามดิ
อ๋อไม่น่านี่รอยล้มกระจุยกระจาย
อ่ามันมันเปิดได้แล้วที่สังเกตดูมีรอยเนี่ยไอ้นี่หล่นไปตรงนี้ ที่เห็นหน้าฉันเอะใจแล้วแต่ฉันไม่ได้ไปดูคิดว่า นึกว่าใครมานั่นมีรอยรื้อในโต๊ะเลย
ครับอ๋อมีรอยรื้อมีรอยรื้อลิ้นชัก
อ่ามีรอยรื้อในโต๊ะแล้วก็ของ นั่นอันนี้หล่นไป
ครับ
ครับ ไม่เคยแต่ก่อนนี้ชุดของผู้ใหญ่ถาจากนั้น
อ๋อตรงนู้นก็เอาโน่นโน่นโน่นในครัวได้รถมัดเลยเนาะเอ้ยมันมีเวลาดีนะ ตรงนู้นก็มัดตรงนี้ก็พอเด็กมันทอดมัดเลย แล้วแต่คลองอะนะนะ นี่
ผมเข้ามา
น่าจะเป็นเมื่อคืนแล้วมั้ง
เมื่อคืนครับลักษณะตรงนี้มันตัดคัทเอาท์ไฟลงด้วย มันตัดคัทเอาท์ไฟลง เนี่ยหล่นไปอย่างนี้แล้วก็เก้าอี้เนี่ยแล้วก็
อยู่อย่างนั้นนะมาอยู่อย่างนั้นนะ
เนี่ย อ่าถ่ายอยู่อย่างนี้ คือคนแล้วก็ตามรอยหรือเกะ เดี๋ยวเรากำลังให้ครูนั่นอยู่ แล้วก็
เอาหมดเลยแหมไม่เหลือไว้ให้
อืม มันไม่คิดว่า นั่นแหละตั้งบนครับมันตัดตั้งแต่ข้างบนแล้วก็ แล้วเนี่ยรอยเนี้ยก็คือมีบันได มีอยู่ฝั่งนู้น
น่าจะเอาไปขายนะตอนนั้นไม่ถามว่าถ้าซื้อของของก็ได้
ว่า เออพี่จะ
แสดงว่ามีคนมา
อ่าแสดงว่ามันนั่นแหละ
มีคน ขี่ผ่านมามันก็เลยนั่น
มีคนผ่านหรือคนอะไรมา ไม่มี ฮะ ปิดไว้อย่างนี้มันเอาตัวเนี้ยปิดไว้นะ มันปิดไปอย่างเงี้ยปิดไว้แบบ ไม่ให้ ให้เราสังเกตแต่ผมมาสังเกตว่ามันในเมื่อตรงนู้นโดนแล้วตรงนี้มันมีด้วยมันก็ต้องโดนด้วย
อืม อ๋อไปเห็นตัวสี่ตัวนู้นก่อน
ใบเห็นสี่ตัวนี้ก่อน
แล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวนี้
ย้อนกลับมาดูตัวนี้
อ๋อก็ ไม่เหลือเหมือนกัน
ก็นั่น